เอาละครับเอาละครับเอาละครับในหนังสือร้องเรียน ระบุว่านายตัวเอง พลตำรวจตรีระดับผู้การ อ้างว่าเป็นเด็กรองผบ.ตร.เป็นเด็กรองนายก
อืม
และในหนังสือร้องเรียนระบุชื่อรองผบ.ตร.ด้วย
ใช่
ก็คือพลตำรวจเอก
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไหนๆก็ไหนๆก็ต้องไปคุยกับท่านเลยละกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ไปเปิดใจบิ๊กเด่นนิดนึงถูกโยงส่วยตชด.
มันมีเหตุ ใช่แล้วมีเหตุอะไรทำไมถึงไปโยงได้ไปเชื่อมโยงได้ว่าเป็นเด็กบิ๊กเด่นอ่ะพูดง่ายๆเด็กบิ๊กเด่น
ทีนี้ทางท่านจเรตำรวจแห่งชาติท่านก็ระบุนะคนที่ถูกร้องเรียนก็คือพลตำรวจตรี
ค่ะ
ชวลิต
อืม
พลตำรวจตรีชวลิต
อืม
นะโอเค เอาละครับต่อสายไปที่ ท่านรองผบ.ตร.
ค่ะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อสายไปที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นหนึ่งในบุคคลรายชื่อที่ถูกอ้างชื่อเนี่ยแหละ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ว่าเนี่ยมีความสนิทคุ้นเคยหรือเป็นเด็กบิ๊กเด่น
ประมาณนั้นสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวนะกำลังต่อสาย
เพราะอะไรอย่างไรเดี๋ยวต้องดูกันว่าเหตุปมตรงไหนทำไมถึงบอกเป็นเด็กบิ๊กเด่นแล้วเขาก็ไปอ้างได้ทั่วแล้วคนในพื้นที่ตชด.ก็เชื่อด้วยนะ มันมีมูลเหตุให้เชื่อด้วย
อ่ะ
เขายังเชื่อเป็นเด็กรองนายกเลยเขามันมีมูลเหตุให้เชื่อมีภาพประจักษ์ไงติดยศอะไรต่างๆนี่คนก็เลยเชื่อว่าใช่ไง ระวัง เวลาไปถ่ายรูประวังนะ
อย่ามาอยู่ใกล้หมาแก่นะ
ระวังถ่ายรูปแล้วอ้างนะคุณดนัย
ไปเดี๋ยว ไม่ไปเดี๋ยวถูกมองเป็นเด็กหมาแก่แล้วยุ่งเลยนะ
<laughs> โอ้คงไม่ละมั้ง เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
บิ๊กเด่นคะรับสายด้วยนะคะทีมงานฝากช่วยตามด้วยนะคะ
สักครู่หนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นอย่างไร อ่ะไปกันที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะงานเข้าค่ะ
ครับ พลตำรวจตรีระดับผู้การตชด.ไปอ้างชื่อ ท่านรองผบ.นะฮะ ตกลง อะไรอย่างไรเป็นเด็กของท่านรองผบ.จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
มูลเหตุตรงไหนถึงเป็นเด็กผบ.คะท่านรองคะ
ยังไงฮะยังไงฮะพลตำรวจตรีชวลิตคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยนะฮะ
ครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะว่า พลตำรวจตรีชวลิตเนี่ยที่ตามที่เป็นข่าวที่ว่าทางตอนนี้ก็เชื่อว่า หลายคนคงทราบเลยนะครับว่าตามหนังสือร้องเรียนอะไรต่างๆที่ออกมาทางโซเชียลเนี่ยคือ ผู้การตชด.ภาค 4นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ถามว่าเป็นเด็กของผมไหมนะครับผมขอยืนยันว่าไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็น เมื่อผมได้รับเป็น สมัยที่ผมรับผิดชอบงานเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานจราจรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมได้ มีกฎหมายนะครับซึ่งผ่านสภาสดๆร้อนๆในต้นปี 62 นะครับคือร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับแก้ไขฉบับที่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
12นะครับอันนี้ซึ่งออกมาเนี่ยซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและการขนส่งทางบกเนี่ย จะต้องออกกฎหมายลูกรองรับนะครับซึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้จะต้อง
ครับ
ทำกฎหมายลูกในเป็นระเบียบ ข้อกำหนดหรือ ระเบียบคำสั่งต่างๆออกมา10ฉบับนะครับซึ่งเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ท่านผบ.ตร.สมัยนั้นก็คือท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็ได้แต่งตั้งผมเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับ
ครับ
ค่ะหัวหน้าคณะทำงานอืม
ซึ่ง ก็จะเชิญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบงานจราจร รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางรับผิดชอบงานจราจรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ถึง127นะครับซึ่งอยู่
ครับ
ใกล้ๆตรงนี้นะครับเชิญมาเป็นคณะทำงานแล้วก็จะ
คณะทำงานด้วยอืม
ก็มีทางคณะทำงานหลายท่านที่มีความสามารถนี่ก็ได้แนะนำว่า จะเน้นพวกที่เคยทำงานด้านจราจรมานานๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
พลตำรวจตรีชวลิตสมัยนั้นเขาเป็นรองผู้การ จังหวัดกาญจนบุรีรับผิดชอบงาน จราจรนะครับ
อ๋อมีชื่อเข้ามาดู
ซึ่งประวัติเขาก็รับราชการอยู่แถวนั้นมาตลอด เคยเป็นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเคยเป็นสารวัตรจราจรหรือรองผู้กำกับจราจรนะครับ
ค่ะ
เราก็เอามา กรมที่ผ่านงานจราจรมาเนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยเราก็มาเป็นคณะทำงานนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งจะมีอยู่หลายคณะนะครับคณะ ต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด3คณะนะครับเขาก็เป็น
ครับ
อยู่ใน1ใน3คณะนี้นะครับ
อ๋อครับเป็นหนึ่งใน
อ๋อ
ซึ่งก็มีการช่วงนั้นก็จะมีการประชุมกันบ่อยนะครับเพราะว่าต้องรีบออกกฎหมายลูกรองรับนะครับ
สาม ครับ ครับ
ซึ่ง
อืม
หลังจากที่เขาได้เป็น หลังจากที่ผมได้ดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.แล้วเขาก็ได้เป็นผู้การตชด.ภาค 4เนี่ย
ครับ
มีช่วงสถานการณ์โควิดเราก็แทบจะไม่มีการประชุมเลย
ครับ
นะครับประชุมประจำเดือนของจราจรเราก็จะประชุมทาง
อืม
conference เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ครับ
เรื่องที่บอกว่า สนิทสนมแล้วก็ต้องมาประชุมจราจร บ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็น่าจะไม่เป็นความจริงนะครับแต่ที่ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
เขาจะไปพูดกับลูกน้องหรือเปล่านี่ผมไม่กล้ายืนยันนะครับ
ครับครับชัดเจนว่าคงเอาชื่อ
อืม
ท่านรองไปอ้างแล้วล่ะ
อืม
ไม่เช่นนั้นคงไม่เจียวจ้าวทั้งภาคสี่ตชดหรอกถูกไหมฮะ ก็คงเอาไปอ้างแล้วก็เชื่อกันนะรู้สึกว่าที่ภาคสี่เขาเชื่อกันนะ
คือ
อืมเพราะเห็นชื่ออยู่ในคณะทำงานท่านด้วยไงอืม
ประมาณเพราะเห็นชื่ออยู่ในคณะทำงานเนี่ย เห็นชื่ออยู่ในคณะทำงานเขาก็เชื่อกันเลย
พอ คณะทำงานเนี่ยหลังจากที่ผมขึ้นเป็นรองผบ.ตร.เนี่ย
ฮะ
ท่านผบ.ตร.ท่านก็ อยากจะพัฒนางานจราจรนะครับเพราะว่าเพื่อให้มัน
ครับ
ทันต่อสถานการณ์ที่ โลกของยุคใหม่โลกดิจิทัลเนี่ยท่านก็อยากให้มี
ครับ ครับ
การพัฒนาเรื่องข้อมูลใบสั่งหรือว่าแม้กระทั่ง
ครับ
อุปกรณ์ในการเครื่องมือเครื่องใช้ในระยะยาวเนี่ยเราก็จะไม่ใช้เป็นใบสั่ง
ครับ
ออกที่ออกจากมือแล้วเราจะต้องใบสั่งที่ออกจากเครื่องอุปกรณ์ที่ปริ้นออกมานะครับอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็การตั้งจุดตรวจจุดอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ไม่อยากให้ตั้งแบบตามอำเภอใจถ้าตั้งก็ต้องมีรูปแบบมาตรฐานสากลต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ท่านก็แต่งตั้งให้มีคณะศูนย์จราจรนะครับซึ่งผมก็เป็นหัวหน้าคณะ
อืม
ซึ่งก็จะมีอยู่หลายฝ่ายนะแต่ว่า
อืม อืม
ค่ะ
แต่ละฝ่ายเนี่ย5ฝ่ายที่ท่าน เขาไม่ได้อยู่ใน5ฝ่ายนี้นะฮะไม่ได้อยู่ใน5ฝ่ายนี้แต่อาจจะเป็นฝ่ายอำนวยการในที่ว่าไม่ได้มีการเรียกประชุมนะครับ
อ๋อครับ ครับครับครับทีนี้เมื่อมีการพูดกันไปว่า ท่านถูกอ้างชื่อท่านจะจัดการจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับหลังจากนี้ครับ
คือตอนนี้ก็ได้ ทราบว่าท่านผบ.ตร.ได้สั่งทางจเรนะครับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับผมก็
ฮะ ฮะ
จะรอผลจากจเรนะครับก็อยากให้รอฟังผลนิดนึงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าจะตรงไปตรงมาจากผลสอบของจเรนะครับว่าเขามีการทำผิดอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับมีการอ้างยังไงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวผลสอบจเรน่าจะออกมาชัดเจนนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
ค่ะถ้าผลสอบมีการอ้างชื่อจะดำเนินการอะไรยังไงไหมคะกับนายตำรวจนายนี้ค่ะ
นี้ต้องดูผลสอบจเรนะครับเมื่อวาน
ครับ
ผมก็ โทรไปถามนะครับ
ครับ
ว่าทำไมมีการอ้างชื่อยังไงผมอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อ้างอย่างนั้นบางทีเขาอาจจะมีการเข้ามา ประชุมจราจรครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ได้เคยบอกลูกน้องไปเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้อ้างนะครับ อันนี้ผมก็อยากให้เป็นเรื่องของ
หมายความว่า ครับ
ข้อเท็จจริงก็แล้ว
ครับ
เจ้า
กันตาม
ครับ
ตัว
ที่จเรสอบสวนนะครับ
ครับครับครับหมายความว่าเมื่อวานท่านรองได้ต่อสายไปถามเจ้าตัวโดยตรงก็คือพลตำรวจเอก
พลตำรวจตรีชวลิต
พลตำรวจตรีชวลิตก็ได้ถามตรงๆว่าไปอ้างหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้อ้างเขาเพียงบอกลูกน้องว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเพียงบอกลูกน้องว่ามาประชุม
ต้องมาประชุมจราจร
กับรองผบ.ตร.เท่านั้นเอง
ครับส่วนตัวก็ไม่ได้มีไลน์ผมไม่ได้มีไลน์ผู้การนะก็เลยเห็นมา
แต่
ข้อความในหนังสือร้องเรียนมา2 วันแล้วก็ว่าจะ
ห้าห้า
ถามอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็เลยส่งไปให้ทางผู้บังคับบัญชาตชด.ได้ตรวจสอบไปอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมี
ห้า โอเค ครับ
กล่าวอ้างชื่อผมด้วยนะครับ
ครับ ครับครับทีนี้ในเบื้องต้นในชั้นนี้ ท่านรองผบ.ตร.ท่านก็คงจะต้องปลดชื่อของพลตำรวจตรีชวลิตออกจากทุกคณะทำงานของภายใต้การดำเนินการของท่านรองนะครับตอนนี้นะฮะต้องปลดชื่อออกหมดไหม
เดี๋ยวผมจะกลับไปตรวจสอบอีกทีนะครับว่ายังมีหลงเหลืออะไรอยู่ไหมนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อไปอยู่ตชด.ได้เนี่ยก็จะไม่มีเกี่ยวข้องกับงานด้านจราจรนะครับ
โอเค โอเคก็ต้องปลดออกต้องปลดชื่อออกกันนะครับ เอาละครับขอบพระคุณมากครับท่านรองครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ค่ะ
โอ้โหท่านรองเด่นหรือบิ๊กเด่นท่านต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ออร่าของท่านนะฉายวับฉายวับประคองตัวเองดีๆนะท่าน
เรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องเคลียร์ให้จบนะไม่งั้นมีปัญหาตามมาแน่นอน
ระวังนะครับ